สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับอันในเช้ามื้อวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายเช้าวันที่หนึ่งนะคะเสาร์มือวันที่หนึ่งเสาร์หวยออกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของเซียนมงคลสิเป็นตัวใดเซียนมงคลสิเน้นสิย้ำตัวเลขตัวใดให้นะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียนมงคล
สวัสดีครับ
จ้าโอตามกันเช้าหวยออกเนาะวันนี้เนาะ
ครับผมวันนี้เอาเน้นๆเลย
จ้า
ยังไงก็ยังไงก็ออก
ค่ะ
<laughs> เตรียมเรียบร้อยยัง
เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาสามตัวเอาเอาเลขหลักก่อนนะเลขหลักนะ
จ้า
เลขหลักมีศูนย์
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ครับผมที่นี่จับจับสองตัวเรียบร้อยแล้วนะ
จ้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่งวงกลมเลย
ห้าหนึ่งวงกลมค่ะ
แล้วก็หกหนึ่งเลยนะหกหนึ่งก็วงกลมนะ
หกหนึ่งก็วงกลมค่ะ
ห้าเจ็ดวงกลมเลย
ห้าเจ็ดนะคะ วงกลม
ครับ หกห้าด้วย
หกห้าก็วงกลมเหรอคะ
ครับผมแล้วก็หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
แล้วก็หกหกหก
หกหกค่ะ
ครับผมแล้วก็สามตัวก็มี มี มีห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่งค่ะ
แล้วก็ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดค่ะ
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งค่ะ
แล้วก็ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
แล้วก็หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ดค่ะ
ห้า ห้าห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
แล้วก็สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดค่ะ
แล้วก็ผมซับให้เรียบร้อยแล้วเจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าค่ะ
ครับถ้าวิ่งถ้าคนเขาชอบวิ่งก็ให้วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดนะคะ
วิ่ง วิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง
วิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งค่ะ
ครับผมแล้วแต่แต่ทีเนี้ยเลขหกเนี่ยมัน เลขหกเนี่ยก็จะให้วิ่งวิ่งข้างล่างนะวิ่งหกนะ ถ้าวิ่งนะ
โอ้วิ่งวิ่งหกล่าง
ครับผมทีนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันจะอยู่ข้างบนผมควรอยู่ข้างบนนะ
อืมค่ะ
แล้วและและแล้วแต่ เอฟ ซี เขาชอบตัวไหนก็ให้เขาวิ่งไปแต่แต่ผมชอบ ชอบตัวหก หกกับศูนย์นะ
โอ้ค่ะ
เออที่นี้ผมผมเล่นหกกับศูนย์ไว้
จ้า
ที่ตัวหลักของผมมันหกกับศูนย์หกกับศูนย์แล้วก็แล้วก็แล้วก็ห้าเจ็ดเท่านั้นเนี่ย
อืมจ้ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็เน้นๆวงกลมให้สี่คู่นะคะ
ครับผม
จ้ะ ซื้อได้เยอะไหมลอตเตอรี่น่ะวันนี้
ครับ ฮะ
ซื้อได้เยอะหรือยังคะลอตเตอรี่ตัวไหนซื้อเยอะคะ
ได้ได้วันนี้วันนี้ไม่ได้มาเยอะมันมีแค่แค่แค่สามสิบใบเอง
อ๋อวันนี้ได้สามสิบใบ
สามสิบใบก็คือ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะคะ
แล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์ห้า
อ๋อ
แล้วก็หกห้ามันรวมกันด้วย
ค่ะหกห้าด้วย
ครับ
อันนี้
ครับผมมีแค่นี้แหละ
เออค่ะ <laughs> อันนี้
ครับ ครับมันหาไม่ได้มันเลขมันอั้นอันนี้เขาอั้นแล้วเนี่ย
อืม จ้ะ
เลขเนี้ยเลขเนี้ยอะไรเลขหกศูนย์นี่ก็อั้นห้าเจ็ดนี่ก็อั้น
ค่ะ ค่ะ
ห้าเจ็ดนี่ก็อั้น
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์หนึ่งนี่เขาก็อั้นแล้ว
อืมโอ้อันเยอะเนาะ
รับเขาไม่รับ
ค่ะ
ครับผมเขาไม่รับครับผม
จ้ะ อ่า
ผมครับ
ยังไงก็
ยังไงก็หาย
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้รวยๆถูกกัน อยากอยากให้ถูกกันทุกคนเลย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นแนวทางไว้
จ้ะ
ครับผมถ้าเนี้ยถ้าชุดนี้ถ้าถูกถ้ามันออกชุดนี้ก็ก็คือว่าผมก็ถูกทั้งหมดเลย
เออจ้ะค่ะ
ถ้าออกอ่ะ ผมก็เล่นตามนี้เลยผมก็เล่นตามนี้แหละครับผม
จ้ะโอ้ยขอบคุณมากๆนะคะวันนี้
ผมครับผม
ค่ะ จ้ะเดี๋ยวจะรีบลงให้เอฟซี
ครับครับ
ดูก่อน
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะร่ำๆรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ถ้าหวยออกวันนี้ปุ๊บก็ตอนพรุ่งนี้ก็โทรมาหาผมได้นะ
ได้ค่ะ
แต่โทรมาแต่ท่านเลยแล้วจะได้ให้เขาไปหาที่ ลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ได้ได้ค่ะ
ครับครับครับโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากเซียนมงคลค่ะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเช้าวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ งวดนี้นะคะ เช้านี้เซียนมงคลเราก็บอกว่าบนวิ่งบนวิ่งอยู่เจ็ดอยู่ศูนย์อยู่หนึ่งนะคะ หลักเจ็ดหลักศูนย์หลักหนึ่งนะคะล่างวิ่งหกค่ะ เลขหลักมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะคะ ตัวเลขจับคู่สองตัวบนล่างนะคะกสิมีศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด แล้วก็หก หกนะคะ วงกลมให้สี่คู่สี่หางมีหก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก ห้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับตัวเลขสามตัวบนนะคะมีห้า หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สาม ห้า พี่น้องฟังทั้งนี้เป็นตัวเลขที่เซียนมงคลเล่ามีลอตเตอรี่ไว้ในครอบครองนะคะเรามีห้าเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็หกห้านะคะรวมๆนะคะประมาณสามสิบกว่าใบเนาะค่ะเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเสาร์มือวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันหวานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากเซียนมงคลค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากเซียนมงคลนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเช้าหวยออกตัวเลขกะมีเพียงซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
มามามา อันนี้ย่าเข้าไปจับ แม่อยู่นี่ไง อ่ะไม่เอา
เอามามา เอาอุ้มมา มาใช้กล้องฉันดีกว่า เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวก่อน ไปยืนมายืนข้างๆ
อืม
เออ มันใกล้เกินไปครับนี่ ไปเลยไปหน่อย คุณก็หนึ่งสอง
เอ้ยไม่หันมาใส่กล้องหรือวันดี อายายเอาเข้ามา
มองไม่เห็นหรอกว่าคืออะไร แม่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาใหม่เอาใหม่
เอาหันมาเนี่ยนี่
เดี๋ยวพันมา
เอาวันดีเดินดีหันมา
แม่ก็เธอไปหน่อย หนึ่งสอง โอเคคือโอเคลุง หนาวใส่ไปด้วยถุงมือไปไหนอ๋อ ลุงมา เอาเดินเข้าไปหน่อย เดินเข้าไปหน่อย